สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่น้องๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ผมครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้ก็ <coughs> อ่าคุณหมอมาดูอาการครับ เจ้า CAT สามสองศูนย์ Dgc ครับ คุณหมอมาจากนครปฐม เป็นไงบ้าง ก็ พักพวกกันครับมาช่างตักครับมาอ่า calibrate รอบให้ครับ มาเซตรอบเช็ดระบบต่างๆให้ อ่า อย่างนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วครับ เพราะว่าเช็คใหม่หมดละ รอช่างคนเดียวเลย ก็พร้อมแกมาถึงก็เอาคอมจับเอาอะไรจับก็เรียบร้อยครับ เซต calibrate นี่ครับ เกวัดแรงดัน เช็คหน้าจอแรงดันหน้าจอ อ่าอะไรเรียบร้อย ภายในภายในก็ยังสวยครับวันนี้ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ พอดีผมรอช่างมา จัดการเรียบร้อยผมก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง บูมอาร์มก็สวยครับเดิมๆ คันนี้ผมเปิดไว้หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ จัดได้หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณสามแสนคันนี้ ผ่อนอยู่สามหมื่นแปดพันกว่าบาทครับ สี่สิบแปดงวด <coughs> ช่วงลงช่วงล่างเต็มหมดนะครับคันนี้ อัดลงอัดโหลด ช่างมาไกลครับ จากนครปฐมเลย รอคิวยาวเลยครับผม มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จัดการให้เลย เดี๋ยวกับผมต้องจวดครับ โปรดีแคทนี่ผมไม่ค่อยถนัดนะก็เลยต้อง ให้ช่างมา แต่ก็ยังดีครับที่มีครอบครัวกันครับ มี คนให้คำปรึกษาครับ แล้วก็นี่ครับ แกก็ มาจัดการให้ครับ ขอแค่มี ขอแค่โทรบอกครับ ดูครับจวดจ้าดเลย ก็ จูนไปก็ดูเข็ม อ่าดู อะไรอ่ะ ก็ดูรอบเครื่องไปด้วยครับดู เขาเรียกอะไรอ่ะไอตัววัดแรงดันไปด้วย รอบเครื่องตกเท่าไหร่แรงดันขึ้นเท่าไหร่ ก็ให้แกจูนเสร็จเรียบร้อยผมก็จะลองระบบอีกทีครับ อันนี้เป็นเอกสารชุดแจ้งจำหน่ายจากเมโทรนะครับอันนี้ เป็นสามสองศูนย์ Dgc ก่อนตัวก่อนที่จะเป็น ดี ทู นะครับตัวนี้ อ่าอันโหลดรอบเบาครับไม่มีปัญหาเครื่องสู้อ่า ช่วงลงช่วงล่างคันนี้หายห่วงนะครับยังเป็นของแท้ศูนย์ครับโซ่เซอร์ของแท้หมดเลย เป็นไงบ้าง อ่ะผม test มาแล้วก็ลองให้ช่าง test อีกรอบครับก็ บอกจุดช่างว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ช่างแกก็จะลองประเมินอีกทีหนึ่งครับ คือผมขึ้นไปลองแล้วก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้เลย เฟี้ยวฟ้าวเลยแหละ แต่ว่าอ่าผมให้ช่างแก้ smooth ให้นิดหน่อย เวลาเราดึงดินดึงอะไรแก้ปรับ smooth ให้นิดนึง ก็อย่างดีครับมีพรรคพวกมาช่วยกันครับ ช่างก็ มาไกลเลยจากนครปฐมเลยตีรถด่วนมาเลยครับเมื่อคืนเนี่ย คันนี้ใครได้ไปก็โอ้ถือว่าแจ๋วเหมือนกันครับเดินรถเดิมๆหมดเลย พวกปั๊มพวกแพพวกอะไรยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลย สวยๆเลยคันนี้ ช่วงล่างก็เต็มๆไปเลย มี sprocket ครับที่แหลมมาหน่อย แต่พวกบูทโซ่พวกโรลโรลเลอร์เต็มหมดเลยครับ ช่างกำลังแก้ไขตามจุดที่ผมบอกครับ บางทีเราบอกอาการช่างไม่ถูกนี่รถมันก็กลายเป็นเพี้ยนไปได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนเราเราเป็นผู้ป่วยแล้วไปบอกอาการหมอผิดนะครับหมอก็รักษาให้ผิดโรคเนี่ย หลักการสำคัญในการทำรถก็คือ คุณต้องอ่าอธิบายอาการให้ช่างให้รู้เรื่องครับให้ออก อ่านอาการรถให้ออกครับไม่งั้นก็ช่างก็ทำงานลำบากมันก็แก้ไขไม่ถูกจุดเหมือนกันครับ
เอาลองดู ปรับลดลงมาให้อีกหน่อย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเฟี้ยวฟ้าวเลย จวดจ้านเลยทีเดียวครับ ตรงข้างล่างผ่านครับมีพ็อกเก็ตครับที่แหลมหน่อย ให้ดูปั๊มครับเดิมๆเลยนะครับอันนี้ แห้งๆเลย ไม่มีรอยแกะเลยครับ ล้านห้าแสนบาทครับราคามาคุยกัน แต่ไฟแนนซ์ได้ล้านสองแสนบาทครับดาวอยู่ประมาณสามแสน สดพร้อมเสิร์ฟครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามครับสี่สองสามศูนย์นะ ย้ำอีกทีครับศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ